สวัสดีครับ พามาชมการปั่นนาแห้งนะครับ พอปั่นเสร็จก็จะหว่านนะครับ แล้วก็คาดกบอีกทีหนึ่ง คูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ครับใหม่ๆเลยนะครับเสียงยังแน่นอยู่เลย ออกมาประมาณสองเดือนนะครับ นี่ยนโฉมกันใกล้ๆ โอ้ขับโหดมาก ไร่ละสองร้อยนะครับ โอ้โหฝุ่นตลบอบอวนเลย มาแล้วครับเสียงแน่นๆใหม่ๆ จัดไปประมาณสี่สิบไร่โดยประมาณนะครับวันนี้ โอ้โห แข็งเป๊กดินปนทรายนะครับท่านผู้ชม โอ้ขับโหดมากครับขับโหดมากดู โอ้โห ไม่เบานะครับไม่เบา ดู โอ้โห ไดไอเต็มเลย ฝนก็ไม่ตก อือหือ มองไม่เห็นตัวรถเลยครับ นู่นนะครับทีมหวานก็หวานตามหลังเลย อยู่แถวนี้ครับสายคำโห่พิจิตรนะครับ อ่าน่าจะอำเภอเมืองนะอำเภอเมืองนะครับ โอ้ดูแกขับ แล้วดินก็แข็งซะด้วย ไม่เป็นไรยังใหม่นะครับใบยังคมอยู่ โอ้โห อ้าวให้ดูไปหน้าคนขับก่อน โอ้โห โค้งเค้งโค้งเค้งเลย นั่นแหละครับวนเลยครับไม่มีการถอย เอาสิจัดไป โอ้โหแกขับมันมากนะครับ ดูดูของงานนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับโอ้โหไม่มี ไม่มียกผานด้วยอ่าไม่มีการยกใบปั่นด้วยนะครับใส่เลยวนปุ๊บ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 ไปเลย โอ้เหยียบได้ใจครับเหยียบได้ใจ อืมเอา แม่ยังใหม่อยู่เลย ล้อไม่เปื้อนฝุ่นเลย เอาเลี้ยวครับเลี้ยวฟ้าบ เอาเลี้ยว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 ไหมเอาไม่เลี้ยวจับงานยาวครับ โน่นไปแล้วริมคนา นั่นสอยงานเล็กครับ <laughs> ฮ่ามีการยกด้วย โอ้แน่นอนจริงๆ อ่ะดูหัวงานนะครับ เดี๋ยวเลยนี่ ไม่ยกด้วยไม่ยกครับ นี่ กวาดเลยไป อ่าสี่สิบไร่จัดไปเลย นาผืนนี้เป็นของเธอคนเดียว โอ้โหไดไอครับเล่นคอนเสิร์ตครับ <laughs> แล้วขับสนุกด้วยอ่าเอาเด้มาแล้ว อ่ามาแล้วครับ เดี๋ยวฟับนี่ โอ้โห โอ้ยมองไม่เห็นเลยเออวิดฝุ่น อือหือ เอาละไม่ทันแน่ทีมหวานหวานไล่หลังแล้ว เอาเคลียร์หน่อย แหมขับได้สะใจมากครับท่านผู้ชม โอ้ดินกระจายฝุ่นฟุ้งเลย เดี๋ยวอ่า โอ้โห เออยังพอมีลมพัดบ้างนะครับ อือหือ อะไรมันฝุ่นเยอะอย่างนี้ ได้ฝนมาสักชุดใหญ่ๆก็แจ๋วเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการตีโค้งอีกสักเที่ยวนะครับ เปิดมาเร็ว วับก็ให้นี่ นี่ ไม่ยกด้วย โอ้ยคงแข็งแข็งโอ้ สุดจัดสุดจัด โอ้โห เจ้าพระคุณรุ่นช่องแม่ ได้ไอเต็มหลัง โอ้โหแข็งก็แข็งฝุ่นก็ฝุ่น ไอ้ลุย อ้าวพาฝุ่นมาแล้ว อ่ะเหลือใส่งานแล้วครับท่านผู้ชมช่วงสุดท้ายของเราแล้ว ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้รับชมกันพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ อือหือฝุ่น สวัสดีครับ